สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สิพามาเบิ่งปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก นี่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักอันนี้ทำจากหยังบัดนี้ เศษผัก เศษผักเด้อพี่น้องนี่ เศษผัก เศษผลไม้ เอามาหมัก หมักใส่กัน ผักทุกสิ่งทุกอย่าง หมักที่ว่าพวกเศษผักที่เฮาบ่กินนะพี่น้อง ที่เฮาหั่นถิ่มพวกหัวผักพวกอีหยังสิล่ะ เราผักที่ว่ามันเน่าอยู่ในตู้เย็นในหยัง เฮาเอามาใส่ถังไว้ เอารวมๆกันหลายๆ แล้วก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำหมักไว้ เอาน้ำใส่จักหน่อย คือเอาใส่เต็มก็ได้พี่น้อง เอาใส่เต็ม เต็มก็อย่าให้มันเต็มจนล้นเด้ เพื่อเฮาสิใส่ถังส่ำเนี่ย ใส่ยาคู ยาคูนี่สิเป็นจุลินทรีย์ ทำให้ผักที่มันบ่ทันเน่าเนาะ ให้มันย่อยสลาย แล้วก็เอาน้ำตาล คันมีกากน้ำตาลแฮ่งดีเด้อพี่น้อง แต่อันนี้เฮาบ่มี แต่ว่าก็เลยเอาน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงที่เฮากินกาแฟเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ เอามาใส่ เพราะว่าน้ำตาลกับจุลินทรีย์นี่เฮาใส่ไปเพื่อหนึ่งให้พวกผักพวกหยังนี่มันย่อยสลาย แล้วมันก็สิเป็นน้ำเป็นปุ๋ยออกมา น้ำตาลใส่เพื่อหยังติ น้ำตาลใส่เพื่อว่าให้มันเป็นไอ้อาหารของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์มันก็มาจากไอ้ยาคูพี่น้อง นี่แหละ หลังจากที่มันเป็นแล้วใส่อาทิตย์หนึ่ง คันเฮาบ่มียาคู เอาน้ำซาวข้าวเด้อพี่น้อง น้ำซาวข้าว น้ำหม่าข้าวเฮานี่ล่ะ เอาเก็บเก็บเก็บรวมๆกันแล้วก็เอามาเทใส่ถังแทนน้ำก็ได้พี่น้อง อันนั้นมันสิเป็น พอหมักไปโดนแล้วมันสิเป็นจุลินทรีย์คือกัน แต่ว่ามันบ่ดีเท่ายาคู เพราะยาคูมันสิมีตัวจุลินทรีย์หลายกว่า เราก็เอาน้ำใส่ พอได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เฮาตักออก ตักออกไปรดผัก รดต้นมงต้นไม้ได้เลย เฮาเอาแต่น้ำ แต่ว่าพูดถึงว่าเศษผักที่มันเหลืออยู่ในถังเนี่ย เฮาสามารถเก็บได้ 2 เดือน 3 เดือน ก็เอาน้ำเติม พอเฮาตักออก เอาน้ำเติมออก เฮาก็เอาจุลินทรีย์ใส่ใหม่ เอายาคูใส่ใหม่ ถังเนี่ย ยาคูที่เฮาซื้อมาประมาณ 10 บาทนี่ ใส่เลย อันขาวๆอยู่ เบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง อันขาวๆนี่บ่แม่นหยังเด้ ขาวๆนี่คือข้าวสาร ข้าวสารมันบูด มันบูดแล้วเฮาก็บ่อยากให้มันอันนั้น ก็เลยเอามาหมักรวมกัน ก็ให้มันผสมผสานกันอยู่ในนี่ เป็นจุลินทรีย์ เอาไปหดต้นไม้ คันมันแบบที่ว่าหัวเชื้อมัน เฮาเติมน้ำไปโดนๆนี่ มันเป็นโดนๆนี่ เฮาต้องผสมกับน้ำแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีปุ๋ยหลาย คันได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นี่บ่ต้องผสมน้ำก็ได้ เอาหดเลย หดต้นไม้ งามขนาด เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง บ่เหม็นเด้อ คันอันเฮาบ่ใส่จุลินทรีย์กับใส่น้ำตาลนี่ มันสิเฮ็ดให้ผักที่มันเน่าเหม็นเด้อพี่น้อง แต่อันนี้มันบ่เหม็น เพราะว่าเฮาสิกันอย่างหนึ่ง กันอย่างหนึ่ง กันบอกว่า คันใจใส่จุลินทรีย์ไปแล้ว มันสิบ่เหม็น แล้วมันสิเฮ็ดให้ผักมันย่อย เห็นบ่พี่น้อง น้ำใสติงๆนี่แหละ น้ำอันนี้แหละ น้ำที่เฮาตักเอา เฮาตักเอาน้ำใสๆนี่ ไปหดต้นไม้ได้เลยนี่ ผสมน้ำจักหน่อย อย่าใส่หดเลย ย้านมันแบบว่าปุ๋ยมันหลาย ย้านไอ้ต้นไม้บางต้นน่ะมันอ่อนแอหลาย มันก็สิ ปุ๋ยหลายมันก็สิเฮ็ดให้ตายแหมพี่น้อง เนี่ย เฮาเฮ็ดเอง เฮาบ่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยไอ้อินทรีย์ดอกพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหมักนี่ดีกว่า มันสิบ่มีสารพิษสารหยังตกค้าง อันนี้มีเศษผักล้วนๆเลย ผักกับพวกผลไม้ที่เฮาเก็บไว้ เก็บไว้ อย่าเอาไปถิ่ม คันเฮาบ่อยากหมักตอนนั้น เฮาเก็บใส่ถังไว้ เก็บใส่ถังไว้ทีละนิดทีละน้อย แต่ว่าเฮาก็เพิ่มน้ำไว้เด้อ เพื่อให้มันไอ้นี่ ให้มันเปื่อย มันสิบ่เหม็น เอาน้ำท่วมมันไว้นะพี่น้อง คันเฮาใส่เคิ่งถังจั่งซี้ เฮาก็เอาน้ำเลยขึ้นมาจักหน่อย เพื่อให้ท่วมผัก คันบ่ใส่ซะเลยนะ มันสิเหม็นพี่น้อง เนี่ย เฮ็ดง่ายง่าย เฮ็ดไว้ เฮามีหลายเท่าใดแฮ่งดี เอาไปหดผักได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่มไอ้พวกไอ้ดอกพวกผล ให้มันดกพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ คันผู้ใดได้ความรู้จากนี่ก็ช่วยแชร์ไปแหน่เด้อพี่น้อง แชร์ไปให้เขาเจ้าได้รับรู้ มันมีประโยชน์นะ แชร์ไปให้มันได้ฮู้ ให้เขาเจ้าได้ฮู้ แฮ่งหลายแฮ่งดี เฮ็ดปุ๋ยตามธรรมชาติของเฮานี่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักจากผักพืช คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาดูคลิป แชร์แหน่เด้อ คันมันมีประโยชน์กับพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆค่ะ